สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนบุคคลท่ามือเปล่ากันนะครับ บุคคลท่ามือเปล่าก็คือ เป็นการฝึกท่าทางในการฝึกสุนัขนะครับ ว่าเราจะใช้ท่าไหนในการสั่งสุนัขนะครับ จะไม่ใช่ท่าฝึกนะ จะเป็นท่าที่ใช้สำหรับออกคำสั่งนะครับ ส่วนท่าฝึกเราจะไปเรียนกันในคลิปต่อไปที่ผมจะสอนวิธีการฝึก เพราะว่ามันจะมีหลายท่านะครับ ท่าแรกใช้ไม่ได้ผลก็ใช้ท่าสองท่าสามแก้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ผลนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ ท่าที่ใช้ออกคำสั่งในกรณีที่เขาฝึกเป็นแล้วนะครับ อ่ะโอเค เริ่มจากท่าแรกก่อน วิธีการจับสายจูงนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือ นิ้วหัวแม่มือสอดเข้าไป แล้วก็ทบจับเข้ามาสั้นๆ อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเกี่ยวอยู่กับคอสุนัขแล้วกัน อ่า ปล่อยทิ้งไปเลย ทีนี้ ท่าแรกก็คือท่าชิดหรือการจูงเดินนั่นเองนะครับ ท่าชิดหรือการจูงเดิน เวลาเราจะสั่งให้สุนัขออกเดิน เราจะใช้คำว่าชิดนะครับ ชิดก็คือเราจะก้าวขาซ้ายออกไปก่อนเสมอนะครับ ยกเว้นท่าคอยนะครับ ถ้าท่าคอยเนี่ยเราจะก้าวขาขวานะครับ เพื่อไม่ให้สุนัขตามนะครับ เป็นเงื่อนไข แต่ทีนี้ถ้าเราจะให้สุนัขตามเราจะก้าวขาซ้ายนะครับ ตบลงพื้นพร้อมกับมือตบลงข้างขานะครับ ในกรณีที่สุนัขตัวโต หัวก็อาจจะอยู่แถวๆขาเรานี้ มันตบไม่ได้แล้วก็อาจจะขยับมาตบตรงสะโพกก็แล้วแต่นะครับ ให้มันมีเสียงนะครับ อ่า ให้มันมีเสียงตอนเราตบนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ชิด แล้วก็เดินออกไปนะครับ เดินออกไป เดินออกไปนะครับ นี่คือการเดินท่าชิดนะครับ ชิด ขาซ้ายตกลงพื้น พร้อมกับมือซ้ายตบลงข้างขานะครับ แล้วก็พูดว่าชิดพร้อมกัน ให้พร้อมกันทั้งสามอย่างนะครับ ทั้งขาทั้งมือทั้งปากนะ ชิด ดีมากดีนะครับ ดีมากดีก็คือการชมนะครับ การชม เวลาสุนัขทำถูกเราจะชมทุกครั้งนะครับ ใช้คำว่าดีมากดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นท่าอยู่กับที่นะ เราจะมีการย่อลงไปชมด้วยนะครับ ก็คือทำมือเป็นอุ้งอย่างนี้ แล้วก็ตบชมตรงหัวไหล่สุนัขย่อลงไปชมครับ ดีมากดีอาจจะลูบหัวนิดนึงให้เขาดีใจนะครับ อันนี้คือท่าชิดเนาะ ทีนี้ถ้าเคลื่อนที่นอกจากชิดแบบออกเดินแล้วก็ยังจะต้องมีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาการกลับหลังหันด้วยนะครับ เวลาเราพาไปออกไปวิ่งไปเดินออกกำลังกายนะครับ ทีนี้ต่อไปผมจะสอนวิธีการกลับหลังหันนะครับ กลับหลังหันก็คือจะชิดสองครั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ ชิดแล้วก็หมุนนะครับ ก็ชิด ชิด ชิดนะครับ อ่า ลืมไปนะครับ ชิดแล้วสุนัขตาม เราต้องดีมากดีด้วยนะครับ อ่า อันนี้ไม่มีสุนัขผมก็เลยไม่ได้ชมนะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนฝึกกันแล้วกันรายละเอียดนะครับ ตอนชมตอนอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าทางเฉยๆเนาะ ถ้ากับหลังหันได้ไปแล้ว ทีนี้ ขวาหันบ้าง อ่า อ่า ใช่ ขวาหัน ขวาหันก็คือจะชิดออกเทิร์นก่อน ชิด ดีมากดี ชิดนะครับ ดูนะ ขาซ้ายออกไปข้างหน้า ผมจะตบชิด ทีนี้ผมก็จะเลี้ยวขวา แล้วก็ชิดอย่างนี้ แล้วก็นั่ง ดีมากดีนะครับ กรณีขวาหันนะ กรณีซ้ายหัน ออกเดินก่อน ชิด แล้วก็เลี้ยวขวาไปเราจะไม่ตบนะครับ พอขาซ้ายตบลงเท่านั้นแหละ ชิดเลย พอขาซ้ายลงพื้นเราถึงจะชิดนะครับ ผมจะไม่สอนซ้ายหันขวาหันอยู่กับที่นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ทหารไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นขวาหันซ้ายหันตอนเดินอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันได้ใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของทหารมันก็จะอยู่กับที่ก็ต้องขวาหันซ้ายหันด้วยนะครับ อ่า ทีนี้ขวาหันซ้ายหันกับหลังหันแล้ว ถ้าชิดออกเดินแล้ว ตอนหยุดนะครับ ตอนหยุด พอเราออกเดิน ชิดดีมากดี ตอนหยุดเราก็ชิดนั่งดีมากดีนะครับหยุดทุกครั้งก็สั่งให้เขานั่งทุกครั้งนะครับ นั่ง อ่า ทีนี้พอพูดถึงท่านั่งก็มาต่อกันที่ท่านั่งเลยนะครับ ท่านั่งก็คือ การสั่งให้สุนัขนั่งนะครับ ไม่ว่าจะเดินอยู่จะหมอบ เอ่อ หมอบอยู่จะยืนอยู่ก็แล้วแต่สั่งให้นั่งก็คือต้องนั่งนะครับ ทีนี้ถ้านั่งในขณะที่เราเดินไปเนี่ย เราจะหยุดแล้วก็ใช้คำว่าชิดนะครับ ชิด พอขาขวาเข้ามาชิดปั๊บเราก็กดนั่งนั่งแล้วก็ดีมากดีนะครับ ตัวนี้รู้คร่าวๆนะครับ อาจจะยังจำไม่ได้หรอก เพราะว่ามันยังไม่มีสุนัขนะครับ มันจะงงๆ แต่ถ้าจะให้ดีก็ทำตามวิดีโอไปเปิดแล้วก็ทำตามไปนะครับ ทีนี้ ถ้านั่งแล้วกัน ถ้านั่ง เราจะใช้มือขวาดึงสายจูงขึ้น สายจูงที่เกี่ยวกับโซ่คอที่ดึงคอสุนัขอยู่นี่นะครับ ดึงสายจูงขึ้น แล้วมือซ้ายเนี่ยผมจะใช้ประมาณปลายนิ้วทั้งสามนิ้ว นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนี่ครับ แตะไปตรงโคนหางของสุนัข โคนหางของสุนัข ผมย่อตัวลงไปนะ ดึงแล้วก็แตะอย่างนี้ แล้วก็พอเขานั่งเสร็จ ผมก็จะหย่อนมือนี้ลง แล้วก็จะชม ดีมากดี อย่างเงี้ย เพราะว่าไหล่เขาจะอยู่ตรงช่วงขาเรา เราก็จะชมอย่างนี้ ดีมากดีนะครับ แล้วก็ เอ่อ อาจจะคอยหรืออาจจะไปท่าต่อไปแล้วแต่นะครับ ทีนี้ท่าต่อไปนะครับ ท่าหมอบ อ่า นั่งเสร็จแล้วหมอบ เวลาเราจะให้สุนัขหมอบ แล้วก็สมมติอันนี้เกี่ยวอยู่ที่คอนะครับ เราก็จะทำแค่นี้ หมอบนะครับ กระตุกสายจูงลงนิดนึงนะครับ บอกหมอบนะครับ สุนัขก็จะหมอบลงไป หมอบลงไป แล้วเราก็ชมแต่ปากเฉยๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องก้มลงไปตบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ชม ยิ้มมากดี ก้มดูนิดนึง ยิ้มมากดี ดูว่าเขาดีไหมนะครับ ถ้าดีค่อยชมนะครับ อ่า ทีนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นท่ายืนนะครับ ท่ายืนท่านี้ผม ดัดแปลงมานะครับผมไม่ใช้ท่าของสุนัขทหารเนาะของสุนัขทหารมันจะทำยากนิดนึงไม่เหมาะกับที่เรามาใช้นะครับของทหารเขาจะเน้นไปทางแข็งแรงนะ ของเราก็จะเน้นง่ายเน้นสะดวกในการใช้แล้วกัน เวลาจะยืนนะครับผมก็จะ ให้ใช้วิธีเอาเข่าซ้ายดันสายจูงไปข้างหน้ายื่นครับ หรือว่าถ้าสุนัขใหม่ๆยังทำไม่เป็นก็จะทำอย่างนี้ยื่นก็คือก้าวขาขวาไปข้างหน้าก่อนแล้วเอาเข่าซ้ายดันสายไปข้างหน้าเหมือนหลอกว่าเราจะเดินแต่เราหยุดไว้ ยื่นแล้วก็พอสุนัขยืนเราก็ชมดีมากดีนะครับ นี่คือท่ายืนครับ ชิดนั่งหมอบ ยืนแล้วต่อไปท่าคอย ท่าคอยด้านหน้านะครับอ่าคอยด้านหน้ามันจะมีคอยด้านหน้ากับคอยด้านข้างนะอ่าทีนี้ คอยด้านหน้าผมจะใช้สัญญาณมือแบบนี้ คอยนะครับนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันเนาะ คอยโบกใส่หน้าสุนัขเลยห่างจากหน้าสุนัขประมาณ อ่าคืบหนึ่งก็ได้นะครับประมาณคืบหนึ่งคอยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนสายจูงมาอยู่มือซ้ายพร้อมกับก้าวขาขวาออกมาปึ๊บ ก้าวหนึ่งก้าวสอง แล้วเราก็เลี้ยวกลับแล้วก็คอยอย่างนี้ครับดันดันอย่างนี้ใส่หน้าสุนัข คอยเอาอย่างนี้แล้วกัน สมมุติผมจะทำให้ดูด้านข้างจะได้เห็นชัดๆอ่ะสมมุติสุนัขอยู่ตรงนี้ คอย หนึ่งเก้า สองเก้า แล้วก็เลี้ยวมาแล้วก็คอยอีกทีนะครับ คอยแล้วก็ดีมากดีชมนะครับสมมติสุนัขอยู่นี่เนาะ ชมดีมากดีทีนี้พอเราจะจะเดินจะเดินกลับเราก็จะคอย แล้วเราก็ จะ เดินมาอ้อมมาด้านนี้ แล้วก็ดีมากดีนะครับ นี่ก็คือการคอยด้านหน้าแล้วก็การเดินกลับเข้าที่เดิมนะครับ อ่าทีนี้ จะมี คำสั่งด้านหน้ากับด้านข้างอีกนะครับในระยะสุดสายจูงนะครับ ด้านด้านข้างสุดสายจูงก่อนแล้วกันทางข้างสุดสายจูงเนาะคำสั่ง อ่าสมมติสุนัขอยู่นี่ เวลาเราจะออกไปแล้วก็ คอยทำเหมือนกันนะครับ คอย คอยนะครับสมมติสุนัขใหม่ๆเราต้องคอยบ่อยๆอ่าเราคอยทุกก้าวเลย ทีนี้พอคอยเราเดินมาถึงจุดเสร็จเราก็ชมดีมากดีนะครับ ชมแต่ปากชมเสียงสูงๆนะครับดีมากดีอย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้พอก็ทำถูก ชมเสร็จไปท่าต่อไปหมอบนะครับ หมอบอย่างนี้นะครับถ้าหมอบอย่างนี้ สำหรับสุนัขเป็นแล้วถ้าสุนัขยังไม่เป็นมันจะมีท่าทางอีกนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนกันในท่าหมอบแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาว นะหมอบทำอย่างนี้นะครับหมอบ หมอบอย่างนี้เฉียงๆนะครับ ฟันเฉียงจากหัวไหล่นะปึ๊บลงมา ปึ๊บอย่างนี้นะครับ <coughs> หมอบเสร็จแล้ว นั่งนะครับนั่งแล้วก็นั่งอย่างนี้ นั่งไปมองหน้าเขานิดนึงนั่งถ้าไม่นั่งก็แตะสายจูงนิดนึงนั่งอย่างนี้นะครับ ยืนก็เหมือนกันยืนก็เหมือนกับนั่งเลย ยืนยืนจะใช้เสียงยาวๆยืนนะครับ นั่งจะเสียงสั้นๆนะครับแต่ท่าเหมือนกันเลยยืน ทีนี้เรียกสุนัขมาหานะครับ เรียกสุนัขมาหาเราจะทำนี้ มา ชิด แล้วเราก็เรียกมา เรียกให้เขามานั่ง พอชิดมาใกล้เราก็กดนั่งแล้วก็ชมนะครับ ทีนี้พอกลับเข้าที่เดิม แล้วก็คอยนะครับ ดีมากดีนะครับ ทีนี้ต่อไปเป็นการฝึกด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าเดี๋ยวมันจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมจะหันหน้ามาทางนี้แล้วกัน สมมุติว่าผมจะเดินออกไปด้านหน้าอย่างนี้เนาะ ผมจะสั่ง คอย พอเปลี่ยนสายจูงอยู่มือซ้ายก็คอย คอย คอย คอยบ่อยๆนะครับ ดีมากดี อย่างนี้นะครับ ชม พอเขาทำได้ แรกๆเรายังไม่ต้องให้คอยนานนะครับ พอทำได้เราก็เดินกลับที่เดิมเลย คอย ยกสายจูงไว้ก่อนช่วงแรกนะครับ คอย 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 พอมาถึงที่ก็ นั่งชม ดีมากดี อย่างนี้ครับ ย่อชมนะครับ อ่า ถ้าเขาเก่งแล้วเราไม่ต้องไปยกสายจูงไว้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปตึงสายจูงไว้ แต่ก็ยังยกให้ข้ามหัวเขาอยู่ดีนะครับ ยกข้ามหัวแล้วก็เดินอ้อมมา ทีนี้ ต่อไปเป็นการสั่งหมอบ ด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวผมจะออกไปใหม่ คอย คอยนะครับ อันนี้สมมุติสุนัขเก่งแล้วเราไม่ต้องคอยเยอะ เราคอยสองครั้งพอ อ่า ทีนี้ ให้หมอบ เราจะทำสัญญาณนี้นะครับ หมอบ อ่า ไม่ต้องไปหมุนหัวไหล่อย่างนี้เหมือนของทหารเนาะ เราเอาแค่นี้พอ หมอบ คอย ดีมากดี ชมให้มันสนุกสนานนะครับ อ่า ทีนี้ เอ่อ ท่าต่อไป ท่านั่งนะครับ นั่งนะครับ เราจะทำอย่างนี้ นั่ง คอย ดีมากดีนะครับ ต่อไปก็ท่ายืนนะครับ ก็ยืน คอย ดีมากดีนะครับ ทีนี้พอจะเดินกลับ คอย แล้วก็เดินกลับอย่างนี้นะครับ ดีมากดี ชมให้สนุกนะครับ ตอนชม แต่นี่มันไม่มีสุนัขแล้วก็แค่บอกเฉยๆว่าใช้คำบอกคำสั่งอะไรนะครับ ผมก็เลยพูดให้มันชัดว่าดีมากดีนะครับ ถ้าชมสุนัขจริงผมก็ดีมากดี อย่างเงี้ยนะครับ ทำเสียงสูงๆนะ อ่า ทีนี้ ชิดนั่งหมอบยืนคอย เรียกสุนัขมาหาด้านหน้า สมมุตินี้เป็นสุนัขอยู่ด้านหน้า ผมก็จะเรียกมาหา มา ชิด แรกๆก็จะวาดสายจูงดึงมานิดหนึ่ง ใช้ขาซ้ายก้าวถอยหลังมาช่วย วาดกว้างๆ เพราะสุนัขเขาตัวยาว ถ้าเรามาเลี้ยวใกล้ๆมันเลี้ยวไม่ได้ครับ เราก็เลี้ยวกว้างๆมา แล้วก็เข้ามาตรงนี้ ให้เขามาอยู่ข้างๆ แล้วก็กดนั่ง แล้วก็ดีมากดีนะครับ ชม อ่า บุคคลท่ามือเปล่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนจริงใน การฝึกแต่ละท่าเลยดีกว่า มันจะเสียเวลานะครับ แต่ว่าท่าพวกนี้สำคัญนะครับ ต้องเรียนให้รู้ให้คล่องก่อนนะครับ ให้จำได้ เพราะเดี๋ยวไม่งั้นเวลาทำตามแล้วมันจะไปไม่ทันครับ โอเคครับ ทุกคลิปแต่ละคลิปแต่ละขั้นตอนผมเรียงไว้แล้วว่าต้องเรียนจากไหนไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าข้ามนะครับ ถ้าท่านข้ามแล้วท่านทำไม่ได้แล้วก็นั่นแหละปัญหาอยู่ที่การที่กดข้ามนะครับ พยายามดูให้ครบทุกคลิปไล่มาจากคลิปแรกถึงคลิปสุดท้ายนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ